Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับทุกท่านผมมิสเตอร์วิไซวันนี้อยู่ที่แขวงอุดมไซอยู่ที่เมืองบ่อแก้วอยู่ครับผม วันนี้เป็นวันพระวันนี้ผมกับคุณป้อมกับทีมงานสมายไทยโกทัวร์ผมบริษัท นครโชคไซในสปป.ลาววันนี้เดินทางมาด้วยกันครับผม มาถ่ายทำคลิปวิดีโอครับผมวันนี้มาพักก็มี เราเรียกว่างานประเพณีใส่บาตรหรือว่าตักบาตรครับผมเพราะว่าจะเห็น ผู้หญิงลาวใส่ผ้าสิ้นกันแบบนี้แหละครับผม ผ้าสิ้นนั้น เยอะมากครับผมภาพการบรรยากาศครับผมเป็นเมืองเล็กๆครับผมอยู่ในหุบเขาครับผมเราจะเห็นหมู่บ้านของชาวเขาตั้งอยู่บนเขาครับผม ก็สิ่งอำนวยความสะดวกคือตู้ ATM แล้วก็บ้านอยู่บนเขามีความสวยงามมากครับผม นี่เราจะเห็น วิถีชีวิตของชาวเมืองปากแหวงหรือว่าชาวสปป.ลาวอยู่กันแบบ เรียบง่ายครับผม เพราะว่าวันที่ 28 เดือนกันยาครับผมจะมีการแข่งขันเรือยาวแล้วก็มีพี่น้องชาวลาวเห็นไหมครับผม ใส่ผ้าสิ้นก็ผม ก็จะไปทำบุญกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เอกอ้างเอกลักษณ์ของชาวลาว ครับผมไม่ว่าจะเป็น หลานน้อยครับผมที่กำลังเดินมาครับผมก็จะไปใส่บาตรเขาเหมือนกัน นี่ก็จะใส่ผ้าสิ้นครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระครอบครัวก็มาด้วยครับผม หนุ่มสาวๆขาดไม่ได้ครับผมการใส่บาตรนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับผมแล้วก็ภูมิประเทศนั้นก็มีความสวยงามครับผม เรือบนเขาเส้นทางนี้ถ้าเดินไปข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือครับผมในเมืองปากแหวงอันนี้ท่ามกลางบรรยากาศ ตอนเช้าวันที่ 27ครับผม วันที่ 27 ที่ผมนอนพักอยู่ที่ปากแหวง ครับผมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ สวยครับผม โอเคก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับทุกท่านที่เข้าชมคลิปวิดีโอ YouTube ของพวกเรา ครับผมท่ามกลางบรรยากาศอยู่ที่เมืองปากแบ่งครับผม แต่ว่าเป็นเขตที่เมืองเงียบสบายๆครับผม ก็มีน้องครับผม ที่เดินทางใส่บาตร ในวันนี้ ก็จะมีลูกหลานพาแม่ยายครับผม